ก็เลยมาจังไดที่บ่ได้ไปแกงกิน
แม่ใหญ่สับหน่อไม้ให้จังสิได้กินค่ะมื้อนี้
สิไล่แท้
เออพ่อใหญ่ว่าขี้ร้ายท่านสับหน่อไม้บ่เป็น อ่าแม่ใหญ่สับให้แล้ว
น้อยแบบนี้ก็ได้
ยุงเหรอพ่อใหญ่
ยุงหลายหลาย
ออกมาเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มด้วย
น้อยๆดอกอันนี้
ได้กินกูไม่กินดอก
ฝานใส่กันอื้อ
อืม
เดี๋ยว อันนึงอีกอ่ะ
เออ
ต้นดีได้อีกบอกมึงเอาถุงปุ๋ยมากูดู กูเอาเจ้าเอาใส่ทำไมแล้วมึงใช้ถุงปุ๋ยแล้วมาเขาสิไม่ได้
สุดท้ายได้กินนะแม่ใหญ่แม่ใหญ่สับให้ สับหน่อไม้ให้มาหากับพี่อ้อนบ่ได้เลย
โอ้ มันสิได้อีหยังกินนะมันมาสันดอก
นาน
เอา
โอ้ได้อีกแล้วแม่ใหญ่อะ
พูดซับได้ละเสีย พูด เอาเสียมา โอนลงไปให้
ยูทูบสิ
เออ โอ
เออแม่ให้ญ่ก็เว้านะแม่วิธีการเอาหน่อไม้
เนี่ยเอาน้องไม้
นาน
หน่อไม้ไปแกง
เว้า
เอา
แล้ง
เลยอย่างนะ
หน่อไม้ไปแกง ยังว่าแม่ใหญ่สับให้จังได้
มันน่ะ เออ เอา
นานแม่ใหญ่สับให้จังได้
เออออกไปทั่วโลกนะคะ
อะ
ค่ะนี่วิธีการเอาหน่อไม้ค่ะ
นั่นน้องชมพู่ น้องชมพู่มาเอาหน่อไม้ไปแกงไม่
ค่ะ
ที่ขี้แกงซะอย่างอีกนะวิถีชีวิต
วิถีชีวิต
หมบักเข็มก็หาเอาด้วยปวดหลังคว้างอยากหรือ
แม่นอยู่
แกงใส่ผักขมติ
ผักหอม
หลังคว้างน่ะกูเกาหันว่าเออ
ผักหอมผักคะบ้านสันแหลม
อืมพอแล้วแม่ใหญ่พอแล้วแม่ใหญ่พอแล้ว
เออ
เออ
เบิ่งวิธีการเพิ่นหา
สิไปแกงใส่นั่นน้ำอันดอกจิกใส่เห็ดอันเปลือกบักถั่วเหลือง
เออ
เออเออนั่นละ
ที่เหลือไว้เมื่อวานนะเออ
ปะ
นั่นละ
ปะ
ไป
พอแล้ว
พอแล้วแม่ใหญ่พอแล้ว
พอเสียงแล้ว
มันสิได้เสียงว่า
บ่ได้ดอกพลังทางที่จะสรรหากับพี่เอิญไปกันหิมะไปบ้าน
แล้วท่านแล้ว ว่าไผตู้พากันไปเก็บเอาแม่
เก็บเอาแล้วแม่ใหญ่เก็บไปเพื่อแล้ว
เอาหลายๆไปใส่หลายๆ
บ้านอบตมี
<laughs>
เบิ่งดูกว่าสันกับพี่ไงจับสองคนน่ะ เจ้ากับย้อนได้จากนอ
พอได้อย่างน้อย
เออฮ้อนหลาย
ไม่ได้จากนออีหลีน่ะ
ได้ได้ได้นอหนึ่งได้นอหนึ่ง
เอาพวกเอาผักไปป่าที่อ่อนน่ะ
ได้นอหนึ่ง
เงินเสียวรถมอเตอร์ไซค์มาใส่เอาไง
โอ้
เออมาเอารถกว่าคนฟัน นั่นสางหั่นน่ะ
เอาเจียวมาเจียวใส่ถุงปุ๋ย
อืม
มัดปากแล้วก็ใส่หน้ารถไป
ปาด
พวกคันขายนี่แม่
ปาด
ไป
อัน
เอาใส่กับบ่เอามา
เสียแขนยาวกับบ่หอบ
ถุงกระเป๋ามาให้แม่ไหมล่ะ
เอาไว้ละไปคุณละพอละป้าพริกว่ะ
เอาถุงมาให้แม่ยายแม่ถุง นั่นแล้วอ่ะ ท่านท่านเอาถุง
มันเจี๊ย
เขาบอกไปทางข้างกูนี่
แกงแกงเส้นหน่อไม้น่ะแกงเส้นหน่อไม้น่ะ
เออแกง หมากอย่างหมากกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเขียว
เออแกงเส้นหน่อไม้แซ่บ
เขียว
บ้านเขาสิเอิ้นทั่วเสวย
เด้
เออบ้านทั้งสาวสีอานสาวอีสานเอิ้นทั่วเสวยอันนี้ต้นมันนะคะ
ค่ะ
ลักษณะต้น
เนี่ยค่ะแกงเส้นหน่อไม้แซ่บนะคะน่ะเหนียวเส้นขยา
มันจะรื่นเรียกว่าเหนียวไหม
อืม
ค่ะ
รื่นรื่น
ลื่นลื่นไป ได้อุปกรณ์ครบ
ว่า
หน่อไม้ที่ไปหาเนาะค่ะแม่ใหญ่ยุ่นเลาสับให้ อยู่สวนแม่ใหญ่ยุ่นล่ะค่ะเลาสับหน่อไม้ให้ SawEsan จั่งได้มาแกงเนาะค่ะ อ่า ทีนี้ ก่อนอื่น SawEsan ก็สิได้มาขยำ มาคั้นเนาะค่ะ คั้นให้หน่อไม้เราอ่อน เราสิได้นำไปแกง อ่า ที่เราสิขยำนี่ก็สิ เอ่อ มีใส่เกลือเนาะค่ะ ใส่เกลือ คั้น คั้นให้หน่อไม้เราอ่อนเพื่อที่จะนำไปแกง แต่ว่าขั้นตอนแรกคือสิคั่วเนาะค่ะ สิเอาคั่ว ใส่เกลือใส่น้ำตาล มันมีความเฟื่อน เราไปคั่วให้มันมีออกรสหวานหวานใส่น้ำตาล มันสิแซ่บเนาะค่ะ รสกลมกล่อม นี่ SawEsan เฮ็ดสู่พี่น้องกิน อ่าค่ะ เดี๋ยว ค่ะ คือเราคั้นแล้วค่ะ ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้า คั้นจนหน่อไม้เราอ่อนค่ะ คั้นไปเรื่อยๆ พออ่อนเราก็สิได้นำไปคั่ว ถ้าต้มเลยก็ได้ค่ะ ต้มเลยแต่ว่ามันก็สิ เราก็สิจืดเกินไปเนาะ เราสิคั่วแบบนี้ค่ะ มันสิออกรสหวานหวาน แซ่บแซ่บหอมหอมค่ะ หอม หน่อไม้ ที่เราคั่วแล้วมันก็มีกลิ่นไหม้ของกระทะนำเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้เราก็จึ่งสิได้หอม เดี๋ยว คั้นให้หน่อไม้เราอ่อนก่อน เก็บผักริมรั้วไปลวกกินกับ แจ่ว เป็นผักตำลึงเนาะค่ะ ผักตำลึง ฝนตกใส่มันออกดีค่ะ ไปลวกกินงามงามค่ะพี่น้อง เคี่ยผักถูกฝน ผักตำนิลถูกฝน โป่งยอดดีหลาย นี่ค่ะ ผักริมรั้ว พร้อมกับสิเก็บใบยะนางไปแกงหน่อไม้เด้อค่ะมื้อนี้ ผักบรีที่สาวอีสานที่แกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะ หน่อไม้ที่สาวอีสานคั่วไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นหน่อไม้ที่คั่วแล้วเรียบร้อย พร้อมกับผักนานาชนิด ผักตำนิลค่ะ ผักตำนิลแล้วก็พร้อมกับยอดผักอีหุ่มลวกกินเนาะค่ะ หรือสิใส่กับแกงก็ได้ นี่ก็เป็นยอดกันตง ดอกจิก อันนี้กับ อ่า ยอดประคมค่ะ ผักขมยอดงามๆ พร้อมกับใส่เห็ดถั่วเหลือง อันนี้ก็ใบยะนางเนาะค่ะเนาะ สิได้ย่อง ย่องน้ำใบยะนาง เริ่มขั้นตอนการปรุง เริ่มขั้นตอนปรุง น้ำยะนางเดือด นี่ก็เป็นพริกเนาะค่ะ พริกสดตำใส่ นี่เป็นหน่อไม้ที่คั่วไว้เนาะค่ะ เห็ดถั่วเหลือง ใส่ผักเนาะค่ะ ดอกจิก ยอดผักขม ยอดผักกันตง ลูกโดดค่ะ อืม จะแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง จะแซ่บหลายเด้อค่ะ ผงนัว เกลือจ้ะ เกลือ ใส่เกลือ ว่ากันได้หลายๆสอนหลายติ
อืม
ยายปุ๊กได้ไปแล้วบ่ล่ะ
ไป
เอ้าก็มาติดให้อยู่ติ
ติดติดแล้วก็ไป
น้อโดนเติบแล้วซั่นน่ะ
ก็ฉันโดน
ใส่น้ำปลาแดก
ติดเขาเดียว
แม่นบ่
อืม ถ้ามันหาขึ้นไปอั่นจนนั่นก็สิได้หลายยังวะบ่พากันหานั่น
ว่ากันหาโดน
หือ
ค่ะพี่น้อง น้ำปลาแดก ใบผักอีตู่ อืม แซ่บแล้วค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกง หน่อไม้ ใส่ผักนานาชนิดเนาะค่ะ ที่ SawEsanBanthung เก็บมาแกงใส่สู่พี่น้องกิน